ในอุโมงค์มีในอุโมงค์มีเห็นไหม
เนโมมีว่ะไม่ได้ไม่ได้งั้นไม่ได้แล้วไม่ได้
โอเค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 เฮ้ยเราเราเล่นตรงนี้ก่อนเราเราเล่นเราเล่นตรงนี้ก่อนเราเล่นตรงนี้ก่อนยาวยาวยาว
cancel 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 หน้าอุโมงค์ เฮ้ยไอไอต้าไปยืนแถวนี้ได้ปะแล้วก็ไปสแกนในในบ้านเนี้ยอยากรู้มีคนป่ะถ้าไม่มีไปเล่นในบ้านก็ได้
ก็ได้รอสิบสามวิ
กูกลัวฮาเวสวิ่งมาเฉยตอนเนี้ย
รอรอรอ เออเออ กูช่วยดูอยู่ฝั่งฮาเวส
แต่เดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ให้นะ
ได้
สี่วิ
สแกนไปในบ้านเลยนะ
มันยังยิงอยู่ มันยังยิงอยู่
ถึงไหมวะ
ไอ้ตรงนั้นอะ
ถึงวะสแกนเลย
แต่กูว่าไอ้ไอ้ไอ้ตี้เนี่ยมันต้องวิ่งมาทางนี้เว้ย
ลงมาเหมือนจะลงนะ ไปบ้านป่ะเพื่อน
ไอ้ไอ้ตี้ต้องวิ่งมาทางนี้ฮะ
ไปบ้านเลยไหมบ้านโล่งไปบ้านเลยวะ
ไปไปบ้านบ้านบ้านเหรอไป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 บ้านก่อนไปบ้านก่อน
ไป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 เล่นในบ้านเลยติ่มเลยไม่ไม่ต้อง
Heads up.
ติ่มขนาดนั้นอะแต่แบบ
Not all of us are in the ring.
ไม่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 ติ่มไม่ติ่ม
เล่นในบ้านอะยึดพื้นที่ไว้ยึดพื้นที่ไว้อะ
มันปิดแล้วปิด
มันก็ออกไปยิงเรื่อยๆอะเดี๋ยวกูเล่นในบ้านให้
เอาไอ้ดอกมะจะเอาไอ้ดอกไหม
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ว้าวว้าว
จ้ากูเดินกับมึงกูเดินกับมึงนะเตอร์เตอร์
เอาเล่นเลยไม่เล่นไม่เล่น
เก็บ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 สักคนเก็บสักคน
อ่า
เดี๋ยวเก็บให้ก็ได้กูเก็บให้ก็ได้กูเก็บให้กูเก็บให้ไม่ต้องไม่
อันนี้เลย
เออเออโอเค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 
ต้องเก็บให้
กูมาเซตแก๊สในบ้านนะ
เอาเลย มันไปยิงไงที่นึงอยู่ อ่าที่หลังนี่มี ไกลๆ
มีระเบิดมีเน็ต
เสียงไกลๆ
เอออยู่ในบ้านเก็บไว้ในบ้านไหนพวกนั้นอ่ะดีละของเรา
ในถ้ำตรงเนี้ยยิงกัน
ขอดองของนะ
เออ
อืม
ได้เดี๋ยวกูยิงกดไว้
เรา มึงฟังเลยถ้าวงบีบเรารับอุโมงค์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนยังไงมันก็ต้องมา
โอเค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 เพื่อน กูกูกูมากูไปเซตแก๊สตรงโบกี้นะ เผื่อมันเผื่อมันมีค่าหรอก กูมาเซตแก๊สตรงนี้
ฮาเวสอยู่นี่อยู่นี่ละฮาเวสใกล้ละ
โอเคฮาเวสมีสองตี้นะ
แต่มันไม่น่าออกไม่น่าออกฮาเวสไม่น่าออกรอบวกก่อนเฮ้ยบนเขามานี่บนเขานี่บนเขานี่ตีนึง
เออ โอเคโอเคโอเค
เอาเลยดูเลยกูดูอุโมงค์ให้เดิม
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน
ลงมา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 กลับมากลับมากลับมาเลย
รอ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 
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
รออยู่รออยู่ อืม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 
ตรงนี้เหรอ
บิน
น่าจะบนน่าจะบนบ้าน
มันบินมันบินลงฮาเวสบินลงฮาเวสเนี่ยเราพยายามยึดเอาไว้อะเออยึดยึดบนนี้ไว้ถูกละ
โอเคโอเค
เฮ้ยขึ้นบนบ้านนี้กูว่าไม่สวยแล้วว่ะเพื่อนเล่นเล่นบนหลังคาไม่สวยนะเข้าบ้านมา
นี่นี่นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วาคิลี่วาคิลี่แปดแปด
อย่าน็อกนะเพื่อนอย่าน็อกนะ
กูรอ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 
ปั๊มปั๊ม
โอ้กูจะตายเฮ้ยเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เปิดประตูให้เปิดประตูให้เพื่อนเปิดประตูให้หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาเฮียไปหน้าบ้าน ไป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 
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เออเออ
ฝั่งอ่า
สแกนเออสแกนสแกนสแกนไปเลย
สแกนเออสแกนนั่นแหละสแกนไปเลยสแกนไปเลย
ในฝั่งนั้นอะ
สามตัว
สามตัว
ตีหนึ่ง อ่าฮาเวสตีหนึ่งแต่ฮาเวสไม่น่ามาตีเราเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ฮาเวสมันมันจะเข้าฝั่งนี้เว้ย
Let's go this way.
เออ คอสติกเซนติเนล
เราเล่นนี่แหละ
ไอ
มันปลามันปลานี่นะระเบิด
วัค วัคคีรีโบเซกเออ
ยิงทิ้ง
ไอ้เชี่ยแตกแล้ววะ
มึงมึงเอาแก๊สวางกันหน่อยดิ
ห้าสิบ
เออ
ก่อฟ้าห้าสิบ
อย่าให้มันเข้าบ้านได้ก็พอแล้วเพื่อนเราเล่นบ้านนี้ไปเรื่อยอะให้ปล่อยมันเล่นบนบ้านหลังบ้านให้มันเล่นไปเลยเว้ยแค่ในบ้านเราขอเออ
เออ เออ
ในบ้านเรายึดนะห้ามห้ามห้ามให้บ้านแตก อยู่ได้อีกวงหนึ่ง
เออ
ขอขอขอแบตหนึ่งขอแบตหนึ่ง
ปั๊มก่อน
ฮะ
เอาแบตเอาแบตไปแบตไปที่กูที่กู
เออตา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 เข้ามาเข้ามา
แก๊สแก๊สแก๊ส
เออ
ถ้ามันจะเอาเดี๋ยวกูปาระเบิดดักไว้ มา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 
มันเอาป่ะมันเอาป่ะมันเอาป่ะ
เอามันเอามันเอามันจะเอามันจะเอามันจะเอา
มันตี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 บ้านมันตีบ้านมันตีบ้าน กวนตีกวนตีกวนตี
สองสองสองตัวปิดตัวปิด
เจ็บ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 
โดนโดน โดนโดนไอ้นี่กูไปแปดสิบห้า
เขาติดเขาติดล้มเขาติดล้มเขาติดล้ม
ข้างนอกเหรอข้างนอกสองตัว
น็อกอีกหนึ่งตัวท้ายเพื่อนตัวท้ายตัวท้าย
น็อกก่อนน็อกก่อนน็อกก่อนตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายสวยสวย
ตัวท้ายหมดหมดหมดไอ้เหี้ยมาดิ
สวยสวย
โอ้โห
สวยสวยสวย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตีไหนวะไอ้เหี้ย Facebook สติ๊กกี้ไดรี่
ตีเหี้ยอะไรไม่รู้เล่นนี้ก่อนเล่นนี้ไปก่อนเล่นนี้ไปก่อนเพื่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนรอรอรอรักไก่ชุบตอนมันกำลังตอนมันกำลังอันนี้กันเว้ยกำลังนัวกันอะ
สวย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  ถ้า เออเออ ได้ได้ ได้ได้ได้
รอรักไก่ชุบ
ได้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 
ความยาวๆเลย
เออเออ เฮ้ยโอ้โหมันเซเนียเหมือนกันนี่หว่า
อีกวงหนึ่งเราน่าจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวกูชุบให้ได้
ได้
เชื่อมั่นกู
ตอนชุบโยนโยนโยนนี่ก็ได้โยนแก๊สยิง
โยนแก๊ส ยากยากยากอยู่ยังยากอยู่เฮ้ยนี่นี่เดิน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 แต่กิ้งเดิน จิบี้
ปล่อยมันเดินไปปล่อยมันเดินไป
ไม่เห็นไม่เห็น
จิบี้เห็นจิบี้เห็นกูจิบี้เห็นกูจิบี้เห็นกูแล้ว เดินมานี่แล้วมามาอยู่เห็นนี่
เทเตอร์อยู่ไหนวะ
อยู่หลังบ้าน นี่อยู่นี่
เล่นเอง
วงมาวงมา
วงมาแล้วนะวงมาแล้วนะ
เออ
ก็เขาติดเกาะม่วง
เดี๋ยวรอกูมี ulti กูมี ulti
ไอเติ้ลเอ่อสโคปมันเป็นสโคปทองอยู่นะ
แปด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 ร้อยที่แปดแปด
กบทองกบทอง
เฮ้ย
โอ้
ชุบแม่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยกูติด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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตาแม่งฆ่ากูไอ้สัตว์
ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ติดก่อน
ลงมาข้างล่างมาลงมาข้างล่างเพื่อนเพื่อนลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างเล่นได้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 มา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 
ได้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 กำลังไปกำลังไปกำลังไปลงแล้ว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 
นี่นี่เล่นได้เล่นได้เล่นได้อยู่ในวงอยู่
โอเคโอเคลงแล้ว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 ลงลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไอ้ตาสู้ๆไอ้ตาสู้ๆ ไอ้ตาสู้ๆ
เชื่อเอ้ยกูวิ่งตัวเปล่าเลยเหี้ย
ไอ้ตา ตาสู้ๆ
เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอย่างน้อยก็มาสแกน
สวยตา
สิบเจ็ดวิไอ้เหี้ยรอก่อน เฮ้ยเฮ้ย บนหัวเฮ้ยบนบนหัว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 
เฮ้ยมันมันกดหัวเรามันกดหัวเรา มันจะกดหัวเรามันจะกดหัวเรา
ตรงนี้ได้หนีไม่ได้วะ
เฉยสนิทเลยเหี้ยระวังกู
เฮ้ยกูกูเนียนนะกูเนียนนะกูเนียนนะ
โอ้โหเฮียไม่ได้เออเนี่ยเลยเนี่ยเลยเนี่ย
ไปเลยเออมึงเนี่ย
สามตีแล้วเพื่อน
เลยเนี่ยเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เราได้เราได้ที่สามแล้วที่สามแล้ว
เห็นไป
ได้สี่แล้ว
เนี่ยเลยเนี่ยเลย
ออกกล้องแล้วน้องชาย
มอสลมพลังมอสลมพลัง
เนี่ยเลยเนี่ย
มอสลมพลังมันเอ้ยปัญหาอยู่ไอ้ลง
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ลงไปเมื่อกี้เมื่อกี้หาหาอยู่มัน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 หาอยู่
ยังยังยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แต่อย่าเอากูละ
อ่า
เอ้ยมันเหมือนมันจะเห็นมันจะเห็นไม่เห็น
มันมันหาอยู่มันหาอยู่มันหาไปแล้วไปแล้วไป
มันหามุมยิงไม่ได้มุมยิงไม่ได้มันหามุมยิงไม่ได้ลงแล้ว
เฮ้ยลงลงเพื่อนมันลงมันลงหลังมึงหลังมึงหลังมึง
มันหามุมยิงไม่ได้
อะไร โอ้เอาที่สองที่
โอ้ย
เฮ้ยที่สองไอ้
สองที่สองที่สองน้อง
เฮ้ย
เออที่สอง
เฮ้ย
ที่สามแต้มที่สองแค่แล้ว
มาดิ
จีจีทุกคน เออ
ที่สองอ่ะไอ้เหี้ย
เสียสละ
ไอ้ตาโดดนะเมื่อกี้ตอนเนี้ย
โอเคกูโดดแฟกเมนต์
โยนมาโยนมาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องโยนมาโยนมา
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โยนหนอโยนเกมหนอ ที่เดิมเหรอ
ทำไมตีเฮียนั่นมันบินไปไวจังวะหรือมันบั๊กมีมีเหมือนจะมีตีหนึ่ง
ไอพีไหมกูกูคิดถึงเนี่ยจิงโจ้อะ
เออว่ามีที่หนึ่งมีที่หนึ่งนะ
มึงเคยดูคลิปจิงโจ้ป่ะที่แบบแบบ
เอ๊ะถ้ามันลงเอาเลยปะ
นิ่ง
เฮ้ยเอ้ยไม่ว่ะเหมือนเหมือนจะไม่นะเห็นมันบิน
เจอหมัดปุ๊บเข้าไป
อาจจะไม่
เลยไปแล้ว
กูดูตี้ข้างหลังให้ข้างหลังไม่มี
ดีป่ะ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยมันอาจจะลงตรงนู้นนะ
เฮ้ยเพื่อนในระวังในนี้นะระวังในนี้นะ มันมีลงแบบว่าลงลงใกล้ๆนั้นอะ
เออเออ
แต่มันอาจจะเข้ามาฟาร์มต่อ
เฮ้ยมันลงตรงนู้นมันลงตรงนู้น เออ
มาทางนี้เชื่อกู
ลันไซลาว่าเดอะโดม
วงวงคล้ายๆเดิมเลย
ที่กูเห็นนะ ใช่ใช่วงคล้ายๆเดิม
มาทางเราเนี่ยมา ทางเมื่อกี้ที่เรามากัน ว่าเล่นได้อยู่
เอา
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ต้องไปขอขอรูทขอรูทอีกแป๊บนึง
อุ้ยหู
Longbow D M R here.
เอาเปล่า
อุ้ยเฮ้ยเอา
ทองเหี้ย
กูกูทิ้งเทมโปเลย
ขอแบตหน่อยดิ ขอแบตหน่อยดิ
ฮะ
มีแบตปะขอแบตหน่อย
ได้นี่นี่แบบอยู่นี้เก็บเดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยวเก็บไปให้
เออเก็บไว้หน่อย
เฮ้ยตรงนั้นยิงกัน
ไม่เดี๋ยวเราไปยืนตรงนั้นนะอย่าลืมนะ
นี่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 
This way.
เออเออเออ
ยิงได้ยิงเลยเดี๋ยวกูชักกูคาบก่อน
ไม่ไม่กูไม่ยิง
ไกลมาก สามร้อยห้าสิบเมตร
มันไกล
เออไม่ต้องมายิงมันหรอกไอ้เหี้ยเราเราเล่นของเราอะเรื่องเนี้ย
Focus. Let's go this way.
เดี๋ยวคราฟเสร็จกูไปนะคราฟเสร็จกูไปเลยเพราะมึงตามกูด้วยนะ
เอฟพีเอสกูตก ด้วยเหี้ยประเด็นอะ ร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยเออ
ไปละ
เออเออ ไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูกลัวมีคนว่ะไอ้ต้าไอ้ต้ามาสแกนหน่อยได้ปะกูรอไอ้ต้าเดี๋ยวตรงนี้มันเปิดแล้วอะ
Target over there.
ไม่ไม่คือข้างบนตรงนี้ยิงกัน
เฮ้ย ไม่ตรงนี้เปิดแล้วมันเห็นปะเห็นปะ
แล้วก็ ก็ฝั่งนี้
กล่องเปิดแล้ว
เออเออเออเห็นแล้ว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 
สแกนหน่อยได้ปะเอาชัวร์กูกลัวข้างหน้าเราเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งเอากันนะ
เดี๋ยวกูดูให้
ไม่มีกล่องไม่เปิดกล่องไม่เปิดกล่องไม่เปิด
กล่องไม่เปิด
ไม่มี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 
เช็คให้ดีนะเผื่อแม่งนั่งเนียนอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่มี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 
ตัวติ่มอะ
นี่อยู่นี่อยู่โบกี้นี้
ลองขวาด้วยนะ
ไกลมากไกลมากเลย
เจ็ดสิบเวท
เวเวทห้าเวกอแตกเวกอแตกเวกอแตก
โบกี้ใกล้ละ เอาเลยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยก่อฟ้าใช่ไหม
กอฟ้ากอฟ้าเวเวกอฟ้า
กูดูตัวชิดให้เหมือนเดิม
เฮ้ยเวเวกอม่วงเวกอม่วง เวกอม่วง
อืมเอาเลย
น่าจะม่วงน่าจะม่วงทั้งตีไม่แน่ใจว่ะ
ไม่ไม่ไม่มีม่วงสองม่วงสองฟ้าหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเค
จีบี้อยู่นี่
ทั้งตี้
จีบี้เกาะจีบี้เกาะม่วงจีบี้เกาะม่วง
ปั๊มก่อนนะเว้ยมึงอย่าอย่าน็อกเลยนะเว้ย
โอเค
เลือดน้อยก็ปั๊มเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป
เออไม่น็อกไม่น็อก เออเออ
ซีเรียสเยอะ
ต้องดูฝาดูขวาด้วยนะเดี๋ยวมันชิด
เฮ้ย
มีไหม
เฮ้ยเราวิ่งอ้อมหลังปะวิ่งอ้อมหลังดีวิ่งอ้อมหลังดีไหมวิ่งอ้อมหลังดีไหม
แล้วอยู่ในวงแล้วอยู่ในวง ได้ได้ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะตอนนี้ยังไม่ได้นะ
มันมันโดนมันโดนหลายที่อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันยังล็อกก็อยู่รอก่อนรอก่อน
เออเนี่ยเราเราอยากเราอยากได้บ้านเนี้ยอยากอยากได้บ้านเนี้ยอยากได้บ้านเนี้ย
ได้ได้ไอ้เหี้ยนี่ยังล็อกก็อยู่เว้ยรอก่อนรอก่อนเอ้ยไม่ล็อกแล้วไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะมันไม่ล็อกนะมันมันไปยิงมันไปยิงใน Harvester อยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ได้ ไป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  ไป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 
กูหันมามองเราอะ
ไม่โดนล็อกไม่โดนล็อก
กูจูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่
ลงมาลงมานี่เล่นได้แล้วเล่นได้แล้วตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้แล้ว
Need to recharge shields.
เฮ้ยเฮ้ยปั๊มก่อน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 
รออยู่บ้านอยู่บ้าน
กูกูวิ่งกูวิ่ง
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนแล้วค่อยวิ่งต่อเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยกูโดนหลังกูโดนหลังกูโดนหลังก็ได้รอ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 กูรอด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 
ไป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 
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่รอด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 
มันมันไม่ค่อยแม่นเว้ยมันไม่ค่อยแม่นเว้ยยิงกูไม่ค่อยโดนเลย
เออ
ยิงกูไม่โดนเลยเหี้ยไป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 กูได้แต่
ไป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 
hitbox เล็ก
เออมึงอะ hitbox เล็ก
<laughs> hitbox ใหญ่แต่ว่าตัวเล็กไอ้เหี้ยกูสมเพช
กู ตัว ตัวอ้วนไงเอ้ยมีมี airdrop ลงแล้วก็มีคนเอาไปแล้วนะ
เออ
ไม่มีรอยเท้า
เมื่อไม่อยากได้บ้านนั้นใช่ไหม
ยัง
เอออยากได้บ้านนะอยากได้บ้านขวา
เอ้ยไอ้ต้าสแกนดิ
สวย
บนหัวเรามีบนหัวเรา
สวยมาก
อ่าฝั่งนู้นมี
มีบนไอ้ต้าบนหัวเรามีรอรอรอนี่รอนี่แหละรอนี่แหละรอนี่แหละ ลงลงมาตัวเดียวลงมาตัวเดียว
นี่ไงโดดไหมมันโดดมันโดดแล้ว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 
เกาะขาวเกาะขาวอยู่เลยเกาะขาวอยู่เลยไอ้ที่เนี่ย ไอ้เวทเวท
ไอ้เหี้ยโอ้โหโทษเลยว่ะ
เวทตัวเดียวเว้ยเวทตัวเดียวเว้ยเกาะขาวอยู่เลยเว้ยมาเลยมาเลยมาเลยมาเอาแม่งเลยถ้ามันมีหลายตัวเอาเลยมันมีแค่เกาะขาวเองเวทอะ
เห็นละ
เอาวะไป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 
ไปเอาเลยเอาเลย
บนบ้านบนบ้าน
นี่นี่นี่มีสองตัวมีสองตัวมีมาคิลี่ สามเลยเอาเลยมีเกาะขาวตัวเดียวเพื่อนเกาะขาวตัวนึงเพื่อน
สามครบครบมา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 เอาตีนะบ้างรีบรีบแตกล้ม
วันนี้คอยตีลงแล้วข้างบนข้างบนบ้านบนบ้านบนบ้านชั้นสองชั้นสองไปเอาไปเอา
มามา มากำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยระวังบอมบัดระวังบอมบัด
กูมีตีกูมีตีกูมีตีกูกูตีตีตีบ้านกูตีตีบ้านแล้ว
เอาเลยเอาเลยไปไปเอาเอามันเอามัน
โดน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 สองตัวที่นี่ก็แตกที่นี่ก็แตกที่นี่ก็แตกต่อแตกหมดก็แตกหมดก็แตกหมด
เลนจะตาย เลนเลนน็อกเลนน็อกตัวท้ายตัวท้ายในบ้านสวยเออ
ปั๊ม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 สวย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 
ครบครบครบหมดหมด
เข้าเข้าบ้านเข้าบ้านเล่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 น
ปั๊ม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 
สวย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 
สวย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 ทำดีทำดีทำดี
ตื่นเต้นเฉย เอ้ย
มีมีอีกตีปะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ใต้ใช่ปะ
ซ้ายมี
ไม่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 เอ้ยมันมีมันมีที่ใกล้มีที่ใกล้ กูกูขึ้นไปขึ้นกูขึ้นไปกับพวกมึงนะ
เล่นข้างล่างเออเล่นข้างบนก็ได้เล่นข้างบนกันหมดเลย
เดี๋ยวกูเล่นกูอยากเล่นข้างบนเนี่ย
เออข้างบนกันหมดเลย
เฮ้ยโดนแก๊สโดนแก๊สกูข้างหลัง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  หลังโดนแก๊สเพื่อนระวังระวังระวังตีหลังไอ้ต้าลงมาก่อน
เฮ้ยลงแล้วแล้วเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิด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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อยู่บนหัวบนหัวบนหัวเลย
หัวเราเลย
หัวเราโดนโดนแก๊สเลยจะตีป่ะมันจะตีป่ะมันจะตีป่ะ
เล่นนี่แหละเล่นเนี่ยเล่นกับมันเล่นกับมันเล่นกับมันไปเล่นกับมันไปปล่อยมัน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 เล่นกับเล่นกับมันไป
ระเบิดระเบิด
เออเออ
ระเบิดระวังเฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ย
หลบได้หลบได้หลบได้
ได้ได้ได้อยู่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 เราเราได้อยู่เราได้อยู่
ติอันติก่อน
สแกนเลยสแกน
เอาเฮียกูบาผิดกูบาผิดระเบิดกูเฮีย
สแกนระเบิด
สแกนไปเลย
เฮ้ย
สแกนเหมือนกัน
มันมีคอสติกว่ะมันจะเล่นข้างบ้านแล้วเอ้ยโอ้โหวงได้มันว่ะวงได้ห้องมันเพื่อน
ปล่อยมัน ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย เออปล่อยปล่อยปล่อยมันเล่นกับมันไปเว้ยปล่อยปล่อยมันเล่นกับเราไปเว้ยวงไม่ได้ห้องมันเว้ยวง
ตีไหมอยากตีไหมอยาก
คือวงข้างนอกเพื่อนไม่ได้ห้องมัน
อยากตีอยากตีไหมอยากตีไหมกูกูปาเถอะไม่ได้
ไม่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 ตีไม่ตีไม่ตีกูกูบอกว่าพอยพอยคือที่ฐานที่สี่เพื่อนเล่นไปเรื่อยเล่นไป
ไม่ไม่ไม่ออกออก
ได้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 เฮ้ย
อย่างงี้ไปเรื่อย
ทิศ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 
มันมันมามามาก็แตกก็แตกบักกี้บักกี้บักกี้หนึ่งบักกี้หนึ่ง
ออก
ล้มหนึ่งล้ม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 
สวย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 
ไอ้ที่ใครปิดประตูบ้านกู
ก็แตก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 โอ้โห
โอเคโอเค
คุณเนียนคุณเนียนได้คุณเนียนได้คุณเนียนได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย พอตีก็แตกพอตีก็แตก
กูก่อนไปดึงแล้วกูออกกล้องก่อน
ล้มล้มสองล้มสองเพื่อนล้มสองนะล้มสองนะ
สวยสวยสวยแป๊บนึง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 
ล้มสองเดี๋ยวเขาตีตัวเดียวเขาตีตัวเดียวเขาตีตัวเดียวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
หมดหมดหมด
สวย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 
เฮ้ยเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้าในบ้านก่อนเข้าในบ้านก่อนเข้าในบ้านก่อนมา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 
ไม่ได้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  มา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 ได้ได้มามามา
สวย
ดึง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 สวยสวยสวย
มาดิเหยียดแม่ หกแต้มแล้วหกแต้มแล้ว
ที่ตื่นเต้น
มันมานะมันมานะมันมานะมันมา
มามามันมามา
เดี๋ยวโอ้โทษเลยว่ะ
กอแตกกอแตกกอแตกสอง
หลังรถหลังรถได้หลังรถได้หลังรถได้ได้สับเกาะสวย
ก็แตกสองก็แตกสอง
ปิดประตูให้ปิดประตูให้ปิดประตูให้
ออกป่ะออกป่ะ
สวยสวยสวย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ก็แตกก็แตกก็แตก
เออ
ล้ม
ไอ้ต้าสู้
สวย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 
หมดตาย
สวยต้า
สวยสวย ดึงได้ไหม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 
ดึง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 
ไม่ไอ้ต้าไอ้ต้าไอ้ต้าตรงนั้นไหวไหมถ้าไม่ไม่ไหวดึงกูเออไหวไหวไหวมาดึงกู
อะไรนะ
เฮ้ย
กูอยู่กู
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่หลังกูอยู่หลังกล้อง
ไม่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 
ไปไปหาเติ้ลไปหาเติ้ลไปหาเติ้ลไปไปดึงเติ้ลไปดึงเติ้ลทิ้งกูเลยทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย
มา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 กูอยู่หลังกล้องกูหลังกล้อง กูได้กูได้
วงมาแล้วไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยสวยมากต้าไอ้เหี้ยเอาวะ
เป็นนึงนะ
บนเขานะบนเขานะมีบนเขา
อ่าตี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 
สวยสวย
เนียน
สี่ตี้เว้ยพอยเราได้แล้วเว้ยขอสามขอสามขอสามก่อน
กวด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 จะคานกวดจะคานไปหาได้ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่น
เฮ้ยเติ้ลเปิดตีได้ปะเปิดตีได้ปะ
มึงมึงดูกันหน่อย
เนียนตีไหมต้องเนียนตี
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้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 กูตาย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 
กูกูกูต้องฝากกูต้องฝากมึงดูอ่ะเพื่อนมึงดูให้หน่อยดิว่ามีตี้ตรงไหนบ้างมาแค่หน่อย
มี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 ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
โอ้โหเหี้ยไกลเลย
แล้วก็ตรงนู้น
เนียน เนียนหนึ่ง
เนียนเอ้ยไอ้ที่นั่นตีติ๋มตีติ๋ม
ในหลัง
เฮ้ยกูมีกูมีชุบพาเพื่อนกูมีชุบพากูมีชุบพา
เราเล่นได้ เฮียไม่ได้ว่ะเพื่อนไม่ได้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 ออกไปไม่ได้
เฮ้ยไอ้ไอ้ที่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 เนียนโดนที่เนียนโดน
โอเคโอเคไม่เป็นไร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 
ไอ้ต้าเล่นไปเว้ยเดี๋ยวกูหาทางเข้าวงให้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นใต้เขาได้อยู่นะ
เห็นไหมตัวนี้ฟรีตอนฟรี
ไปยิงยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว
เข้าเนื้อเหมือนกัน
เฮ้ยมันเอ้ยมันโดนมีอีกตีนึงตรงนั้นวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเหลือสามตีแล้วเหลือสาม
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะบินป่ะมันจะบินป่ะเออไม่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 
ตีแล้ว เฮ้ยฟังฟังไอ้เหี้ยฟังกูตรงนี้หนึ่งข้างในข้างในอุโมงค์หนึ่งครบแล้ว
หนึ่งนะ สแกนให้
บนเขาหนึ่งในอุโมงค์หนึ่ง
ตาปั๊มก่อนปะ
บนเขาหนึ่งในอุโมงค์หนึ่งเอาที่สองเลยเอาที่สองเลยเอาที่หนึ่งเลยก็ได้ไอ้เหี้ย ได้เว้ยต้าเอาด้วยกัน
หาที่ก่อนกระสุนมีอยู่กระสุนมีอยู่ร้อย
ไหวไหว
ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งได้เอาให้
ยี่สิบ
ไหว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 ที่หนึ่งดักที่หนึ่งไหวอยู่ว่า
อย่าน็อกนะเว้ยเพื่อน
มีชิวมีอะไรไหม
ทำสั่งทำสั่ง
มีชิวเซลเหรอ
มีมีเอาไปเอาไปเอาไป ปั๊มเลย
เดี๋ยวสแกนให้
เดี๋ยวไปเล่นข้างในอะไร
สิบสามวิวงบีนะเพื่อน เฮ้ยเล่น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 ตรง supply บินได้นะเล่นตรง supply บินได้นะ
มันดึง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  มันดึงมันดึงตีหนึ่ง
ไปปะไปปะ
เล่นตรง supply บินได้อยู่เพื่อน
อยู่ได้อยู่
ตรงไหนวะ
ค่อยๆรอ
หน้าหน้ากล่องกล่องกล่องของข้างหน้า มันจะชุบเพื่อนนั้นน่ะ
ตามไปเล่นนี่ก่อนมา
มาละ
ไอ้เหี้ยกูอยากได้ที่สองวะค่อยๆค่อยๆเล่นเว้ยช้าช้าเราช้าเลยให้มันบวกกันก่อน
บนหัวพวกมึงมีนะ
เนี่ย แล้วมันบวกกันอยู่เห็นปะบวกกันอยู่ปล่อยปล่อยปล่อยเว้ยปล่อยปล่อยปล่อยเราที่สองเอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม
เออบวกกันอยู่บวกกันอยู่
รอรอรอ
เอาแต้มเอาแต้ม
โอเค
ได้ได้ได้ค่อยๆค่อยๆเราวงชิดตูดแล้วค่อยวิ่ง
เออ ไปพร้อมวงไปพร้อมวงไปพร้อมวง
ถ้ามีกระสุนเท่าไหร่ถ้ามีกระสุนเท่าไหร่มีกระสุนเท่าไหร่
มีเอาสุดเลย
มีกระสุนเท่าไหร่
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อ่า โอเคใช้ได้ใช้ได้
เอาไม่ใช่เออได้ใช่ปะขาใช่ปะขาใช่ปะ
ใช้ได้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 
เล่นข้างล่างไป แยกกันเล่นแยกกันเล่นเลยเอาที่สอง โหเฮียมันเล็งกูไม่หยุดเลย
ไม่ไม่กูว่ากูว่าตาได้อยู่เว้ยกูว่ากูว่าได้มันมันเนียนเนียนเนียนได้
โหเฮียดูมุมกูดิ
หน้าหินหน้าหินหน้าได้หินหน้าได้
<laughs> โอ้ยเฮียเฮียเฮียพ่อมึงตาย
เออ มันยิงกันอยู่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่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 
มันไปหาแล้วนะ
ให้มันบ่วงก่อนเว้ยให้มันบ่วงก่อนเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปยุ่งเว้ย
เฮ้ยกูกูไม่ได้
อย่าไปทำว่าเราจะเอา
ไม่พอไม่พอเติ้ลเติ้ลเนียนเติ้ล เออสวยสวย
น็อกหนึ่ง
สวย
เติ้ลตัวซ้ายชิดตัวซ้ายชิดเติ้ล
มาดิ
สวยสวยบนหัวบนหัวขวาเข้า
สวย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 
เติ้ลหลบเติ้ลหลบเติ้ลหลบ
ตามมาคิวก่อน
มัน
สวยสวยสวย
โอ้โหเย้ยน็อกไปสองแล้วอ่ะ
โอ้โหที่สามอ่ะ
ก็ได้คิวเดียวเอง
ตัวนึงสุดท้าย
โอ้โหที่สองโอ้โห
ไม่เป็นไร
กูไม่เป็นไร
อยากที่สองที่หายเลยไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างข้างหินกูเลยกูน่าเอาแม่งเลย
กูได้สองคิวกูได้สองคิว
เออ
แม่ กูโดนโดนไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยมาคิงยิงเย็ดแม่
เฮ้ย อะไร
หินไม่ได้หินลื่นหินลื่น
เฮ้ยได้กี่คิววะเหี้ยวงก่อนมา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 
สอยยาวเลยสอยยาวเลยวิ่งยาวกูวิ่งยาวกูวิ่งยาวกูวิ่งยาว
เฮ้ยมันจะมาเอาเรามันจะมาเอาเรา
อุ้ยโอ้ ลงมาไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแล้วไปนะแยกกันนะกูไปนะ
ไปเลยไปวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้โหเย็ดแม่จะเอากูเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูจังวะ เอ้ยมันเอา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 เอาชัวร์เอาชัวร์ มันบอมบัด
ตาวิ่งไปเลย
เออไปเลยต้าไปเลย
ติ่มเลย
สู้เพื่อน
อุ้ยเชี่ยข้างหน้ามี มาแล้วจ้า อุ้ยเหลือสิบแปดตี้อยู่เลยสัตว์
สู้สู้สู้ติ๋มเลย
ติ่มไปเลยติ่มไปเลย
เนี่ยติ๋มนี้ได้อยู่ในวงแล้วติ๋มเลย เสียงมาวะมีเสียงมาวะ นั่งไปนั่งไปนั่งไปไม่มีใครเห็นนั่งไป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 
ไม่เห็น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 
นั่งไปนั่งไป
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
เห็นไม่สัตว์ นั่งเนียนอยู่
อี
ไอ้เหี้ยเวทมันเห็น
มูนไลท์ ตีตีนี่มันเอาเราด้วยตีนี้
สิบสองใช่ปะใช่ปะ
ได้กี่แต้ม ได้กี่แต้มอ่ะ
มีคนลงลาวาเราอะ สองตีสามตีเลย
ไม่เอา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 
ฮาเวสเตอร์มี
เหลือสี่ตี้ละ เหลือเหลือตี้ตี้ท้ายแล้วเพื่อน
ไปนู่นไป
<laughs> โอเค ไม่มีคนไม่น่ามีคนหรอก
เฮ้ย อืมไม่น่ามี
กูดูให้ใต้ตีนมันน่าจะลงนี่
Let's go this way.
ไม่ก็เนี่ย ลงนี่มาลงนี่มาลงนี่
Let's go this way.
โอเค
เฮ้ยไม่มาลงนี่ว่ะเพื่อนมาลงนี่ว่ะมาลงนี่ว่ะ
ไปไป
เราไปเลยเราไปเลย
โอเคโอเค
ไอสัตว์ดวงมาวงไปขอบนี่เลยยัด
โอเคโอเค
แม่
Might be something good this way.
จบ
เฮ้ยมีตีหนึ่งมีตีหนึ่งมามีตีหนึ่งมาฝั่งนู้น
ตรงไหน ไกลไกล ไม่ลงไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงที่เรา
เออ อาจจะได้เจอ
ฟังมาก่อนชิวๆเราดูวง เฮ้ยสวยเฮ้ยวงสวยวงสวยเล่นนี่ไปเล่นนี่ไปเล่นนี่ไปเชื่อกูมีโอกาส
ได้ได้ได้ชิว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 
วงมีโอกาสขึ้นมาข้างบน เล่นไปก่อนตรงนี้แหละ
มีเกาะมีเกาะฟ้าอยู่ข้างหลัง สองได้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 
เดี๋ยวเราตีหลังแจม
แมวแมวแมว
เข้าบ้านเข้าบ้านเล่นในบ้าน ไหวชิวนี่มีมีฟินิกซ์อันหนึ่งไปเก็บเลย
เออโอเค
เออ
เล่นในบ้านเลย ไหวชิว
มันมีตีซ้ายตีซ้ายมาอีก
ถ้าเกิดมันมาเอาจริงก็เอาเลยนะ
เออกูแง้มกูกูแง้มตีขวาเรื่อยๆนะ
เออ อย่าน็อกนะเพื่อน
ไม่น็อกไม่น็อกไหว
อืม
โบสัตว์
เออเออเอาเอาเกาะเอาเกาะมาเกาะมาใครก็ได้
มันยิงเก็บเปาะเราไปเรื่อยอยู่ไอ้พวกเฮียเนี่ย
ต้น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 เกาะเกาะเกาะ
อยู่ไหนเพื่อน
เฮ้ยมีมีตัวมีตัววิ่งนี่นี่มีตัวซิปมามีตัวซิปมา จิบบี้จิบบี้
เอาเลย ลุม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 ยำมันลุมยำมัน
กลัวตีเฮียนั่นแน่เลย
อ่าเกาะแตกรับไร
เฮ้ยล้มล้มเอาบ้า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 มีแค่สองตัวนะ
ล้ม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  เอาเอาเอา
ยัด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 
มีแค่สองตัวนะไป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 
เอาไปไปไป ไปไปไป
เอามันอย่าให้มันชุบไรไร
ซ้ายกูซ้ายกูวิ่งซ้ายกูวิ่งซ้าย
มันบำบัดมันบำบัดมันบำบัด
ธนบาทธนบาท
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนนะ
กูกูเข้าบ้านกูเข้าบ้านกูเข้าบ้าน
ไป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  กูโดนบำบัดว่ะ
กูโดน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 
แตกหนึ่งก็แตกสองก็แตกสอง
กูได้กูไม่ได้กูไม่ได้กูโดนกูโดนกูโดน
ไม่ได้นะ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 
ล้ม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  โทษเลย
ไอ้ต้ามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วต้า
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยต้า
เอาเลยเอาเลยโดนแก๊สอยู่โดนแก๊สอยู่โดนแก๊สอยู่สองตัว
หมดไปยังไม่หมดไม่หมดมีตัวหมดแล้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 ว
สวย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 
สวยสวย
สวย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 
สวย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 
ไอ้เติ้ลมาดึงหน่อยเติ้ลมาดึงหน่อย
มามามากูมาชุบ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 
ช่วยไปช่วยไปดูอยู่ดูอยู่
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะกูกลัวมันมีตี้ตี้มันมา
อยู่เคอยู่เคอยู่
สวย
ยังยังไม่มียังไม่มี
วู้
กูไป รู้นะ
let's go bro เก็บของเก็บของไม่ต้องรีบเอาแค่ตีนี้พอได้สามแต้มในมือแล้วเพื่อนมันมันจะมีมันจะมีตี้เศษอยู่
นี่อันนี้หนีมา
แต่ว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพยายามเพื่อเอาคิวมันขนาดนั้นนะเว้ยแค่ยิงให้มันแบบได้ก็พอ
ไม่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  เฮ้ยหลังหลังยิงกูรอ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 อยู่รออยู่รออยู่
เฮ้ยลองหลังลองหลังมันมีธนูธนูธนูมันจะยิงมึง กูดูอยู่กูดูอยู่ ปล่อยมันไปไอ้เหี้ยตัวธนูอ่ะปล่อยมันเอ๋อไป
เกาะเกาะเกาะฟ้าข้างล่างโบนะ
เออ
เผื่อจะสับ เกาะเนี่ยโบกูกูสับไปเมื่อกี้
เออเออเออ
เฮ้ยวง
เฮ้ยมาเนี่ยไอ้มันเนียวนี่มันเนียวนี่ช่วยกูยิงหน่อยช่วยกูยิงหน่อย
วงวง ได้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 เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
โล่งๆเลยโล่งๆเลยอยู่ตรงนี้เลยหินนี้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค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 
ช่วยกูช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยยิงแม่งดิ
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงหินเลยยังไงมันก็ตายเว้ยมีคนเดียวยังไงมันก็ตายถ้ามันไม่ออกอ่ะถ้ามันออกอ่ะ ลบสิบลบลบสามแปด
อะไรนะปาระเบิด
ตัวระเบิดยัดได้นะ
ลบสามแปดลบสามแปด
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
เปิดไป
เข้าหัวร้อยร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหก
เฮ้ยเข้าเลือดเข้าเลือดแล้วเข้าเลือดแล้ว ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เฮ้ยมันฟ้ามาตรงนี้
Frag out.
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูพวกมึงเล่นสไนดูไปนะกูไม่ดูละ
เมื่อกี้บนเขาฝั่งนี้มี
กูดูกูดูตีอื่นให้ระวังตีอื่นให้
เออ
ไอ้บน นี่นี่นี่ชิดชิดหลังเสานี้
ช่วยกันนะ
ห้าสี่กรอบฟ้า
ช่วยกันไปนะช่วยกันไปนะมันมีแค่ตัวเดียวเพื่อน
ที่หนึ่ง
หกสิบหกสิบเอาติดหกสิบไม่ไม่ไม่ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่อันนี้
เพื่อนห้ามน็อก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 ปั๊มปั๊มปั๊มห้ามน็อกห้ามน็อก
ไม่น็อกไม่น็อกไม่น็อก
มันติ่มให้มันเล่นไปเว้ยไม่ต้องพยายาม
ข้างล่าง นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงรถตรงรถอะมีตรงรถมี
ตรงรถอยู่
เฮ้ยอย่าลืมห้ามน็อกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปไกล
ตรงรถเนี่ย ไม่ล้มไม่ล้ม
จำจำเอาไว้จำเอาไว้เอาห้ามน็อก ใกล้ใกล้
มันจะมาเฮ้ยมันมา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 
ใกล้แล้ว
เวท
นี่อยู่ตรงบันไดตรงบันไดเลยบันไดเลยบันไดเลยเลด
กูล็อกกูกูล็อก ล็อกอยู่ล็อกล็อกบันไดอยู่ล็อกบันไดอยู่
เดี๋ยวกูหามุมยิงไอเลดให้
แป๊บนึงนะแก๊สแก๊สจะหมด
ปล่อยมันไปเว้ยปล่อยมันไปเว้ย
กูรี
มันจะทำที่อะไรปล่อยแม่งไป
รีแก๊สก่อน
ว่ากระสุนสไนด์เท่าไหร่ ตัวบิน
สิบหก ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
เฮ้ยฟังฟังถ้ามันจะตีบ้านใช่ไหมเราต้องเราต้องหาเราต้องเซตที่เล่นกันนะเว้ยช่วยกันแบบว่าเล่นกันให้ช่วยกันให้ได้อะ
เออ เออ
อาจจะไปเล่นชั้น
ได้
เราเจอตัวนะ
ชั้นสองชั้นสามก็ได้ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวรอรอรอมันมันยังไม่น่าตีเว้ยมันได้อยู่มันอยู่ไปเพราะมันยังอยู่ได้ปะในวงเนี้ย
มีคอติก
เวท
เราอยู่ในวงได้อยู่เลยเว้ย
เวทติ่มปะเวทเวทติ่มปะ
ไม่มึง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 ฟังกูนะ
เฮ้ยเวทไม่ติ่มนี่ว่ะเวทเวทเวทของตี้นี้
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะไอไอบ้านรถเฮียเนี่ยมันไม่มาเอาเราเว้ย
เขาติดหกเขาติดแปดเก้า
ไม่ไม่ฟังฟังกูก่อน
เฮ้ยเขาติดไม่ลงอ่าอ่าอ่าฟังอยู่
ฟังกูก่อนไอบ้านไอรถบ้านรถเฮียเนี่ยยังไงแม่งก็ไม่มาเอาเรามันอยู่ในวงได้เออเราเล่นนี่
อ่าอ่าอ่า
เล่นต่อไปแค่แค่พยายามดูมันนะเผื่อมันเผื่อมันบ้ามาเอาเราแค่พยายามดูก็พอละ
โอเค
เราเล่นนี่ไปเรื่อยเออดูรอบๆ
ได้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 
ไม่ต้องพยายามฆ่ามันเว้ยยังไงก็ฆ่าไม่ได้
อืม กูยิงเอาเกาะเฉย
โอเคบนหัวบนหัวไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Champion made a poor choice.
ติ ติแอดได้ยินเสียง
ใช่ใช่ได้ยินเหมือนกัน
นี่ตีไอ้ตรงนู้นตรงนู้น นี่เข้าเข้าไม่หมายว่ามันเข้ามันเข้าบ้านกลมเนี่ยเข้าบ้านกลมหน้าเราไอแอดอะ
Listen, let's move here.
โอเคโอเค
เล่นนี่ไปเล่นนี่ไปเรื่อย
เบิด
เฮ้ยตรงตรงนี้ไม่อยู่ในวงนะไม่อยู่ในวงนะเฮ้ยอยู่นี่หว่าตรงตรงนี้อยู่ที่ที่ยืนอยู่
เออเออเออ อยู่อยู่อยู่เออเล่นได้อยู่
เออเออเออ
ไอที่รถมาอยู่ใต้บ้านแล้วเพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้บ้านว่ะไอไอใต้สแกนดิ
โอเคโอเค อุ้ย
ยังอยู่อยู่อยู่
เวท
มีเบสตัวเดียวเล่นเล่นเหลี่ยมเล่นเล่นแหลมไอเลดอะติวงท้ายนะวงท้ายแล้วฟังฟังกูวงท้ายแล้วเดี๋ยวซิตี้เลยเยอะมาก
ไอ้ที่เวทเหมือน รอกูรอก่อนกูรอก่อนรอรอก่อน
เล่นไปชิวๆได้ห้าแต้มแล้ว
กูล็อกกูล็อกกูล็อกบันไดนะ
เฮ้ยพอยพอยเรานะถ้าเกิดวงบีบเราต้องบวกกับไอตี้เฮียนี่ตี้เดียว
เออ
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 พอยเราไอตี้ไอตี้ข้างๆเราเนี่ยข้างขวาเนี่ยบวกกับตี้มันตี้เดียวให้ชนะจบเลย ยังไงยังไงก็ได้
เออ
สวยแปดตี้ละ
One minute.
เอาเลยเว้ย เอาดับเลยเว้ย
Ring's pretty close.
มีมีเอ้ยมีออกเทนโดดแบบนู้นเห็นปะ
กูดูกูดูเรื่อยๆอยู่
Enemy.
ยิงได้ปะยิงไม่ได้ปะเอาเอาคิวเอาเนี่ยดูดิยิงฟรียิงฟรียิงยิงเอาคิวได้ปะ
เห็น
ช่วยกันยิงไป
ยี่สิบสี่
ตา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 กูฝั่งหนึ่งได้ป่ะเพื่อนมึงสแกนข้างๆให้หน่อยดิกูดูเอ้ากดผิดอีกสแกนข้างๆหน่อยดิ
โอเค หนุนจะหมด ได้ได้
มีปะมีปะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูสแกนไปยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอาได้ยังอยู่นะโอเคโอเคงั้นก็ยิงไปยิงไปยิงไป
ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหกวาคิลี่วาคิลี่ร้อยยี่สิบหกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โดนรับไปแล้ว
สัตว์เอ้ยแม่ง
ตาสแกนหมดยังสแกนมายัง
ตรงนี้วอยตรงนี้วอยเบดเบดวอย
ไปแล้วมันไปแล้วมันมันมันคือตีออกเทนเว้ยมาลงมาลงมาลงมา
ออกแล้วออกแล้ว
เราเราเราเล่นใกล้มากขึ้น
ตาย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 กูซ้ำกูซ้ำ
เราเราค่อยๆไปเว้ยค่อยๆใกล้มากๆขึ้นเรื่อยๆเล่นอย่างนี้ก่อนเล่นอย่างนี้ก่อน
โอเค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 
เล่นได้ไม่มีคนไม่มีคน
ระเบิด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 
ค่อยๆใกล้เลยไม่ต้องรีบไป เอาที่ห้าก่อน
เฮ้ยมีมี portal ตรงนี้นะมี portal มี portal
ได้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 เอาที่ห้าก่อนมันกลับไม่ได้ไอ้ที่นั้นกลับไม่ได้เว้ย เราเล่นวงกลมได้ไอ้ไอ้ต้ามีมีสแกนสแกนวงกลมเลยนะถ้ามีอ่ะ
เออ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 
ให้กูให้กูติให้กูติเดี๋ยวเดี๋ยวได้
เฮ้ยนี่นี่นี่ใต้บ้านนี้ใต้บ้านนี้ใต้บ้านนี้ใต้บ้านวงกลมซ้าย
เออเฮ้ยไอ้ไอ้บ้านไอ้บ้านซ้ายเดี๋ยวมันมาบ้านขวาแน่นอนเพื่อนเล่นนี้ก่อน
มันวิ่งแล้วนะมัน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 เหมือนจะวิ่งนะเวทอะ
โอ้บ้านขวามีบ้านขวาเอ้ยมันต้องบวกกันเพื่อน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไปแล้ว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 
ฟังกูฟังกูบ้านซ้ายบ้านขวาต้องบวกกันก่อนเฮ้ยไม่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 บ้าน
เออเออกู
ไอ้บ้านขวามันมันอยู่กลางวงเว้ยมันเรามาเล่นตรงนี้เลยมาโอ้ยเฮียกูโดนแก๊สใครวะ
ไม่ใช่แกกูกูไม่ได้วางตรงนั้น
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ยอีเหี้ยหายแล้ว
ค่อยไปค่อยไปลงไปเล่นข้างล่างนี้ได้เรื่อยๆเลย
เออเออ
เราเราเอาเอาอันดับเอาอันดับ
เออ
เอาที่ห้าเอาที่สี่ไปเรื่อย
อยู่ใต้บ้านว่ะใต้บ้านมีใต้บ้านมีใต้บ้านบวกกัน
มันโดนมันโดนออกปะ
จะน็อก
เจ็ดห้า
โอ้โหยิงอย่างโบไม่โดนเลยกู
กูเล่นกูเล่นข้างล่างนี้นะกูเล่นได้
เออเฮ้ยมีมีมีติ่มมีติ่มตรงนี้มีติ่มเพื่อน
เฮ้ย
ไม่เชื่อวาคิลี่เห็นกู กูอาจจะไม่รอดว่ะ ไม่รอดละ สัตว์เอ้ยโทษเลย
แม่
เนียนอยู่
ไอ้ต้าเนียนไปเนียนไปเนียนไปกูขอ
เนียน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 
ขอที่ห้า
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่อย่าลงอย่าลงของกูเออ
ได้ที่ไหนวะ
โอ้โหโทษเลยว่ะไอ้เหี้ย
ที่หกเย้ยเสียดายว่ะไอ้เชี่ยแล้วกูลงมาข้างล่างยัดแม่แม่งไม่หมดสักทีตี้อ่ะ ที่ไหนกันวะ
เท่าไหร่วะที่หกเหรอ
ที่หก
แค่สามคิว
ได้กี่คะแนนวะ
ได้สามคิวได้ห้าแต้มโทษเลย
แล้วไม่เป็นไร